มือสูงข้าเข้ากับมาเลพเฮลิกไทยแทงตอนเจ็ดสิบแปดในคันเอาไปนะครับหัวข้อมันเป็นสระเอียในคันเนาะรสระเอียอา่านว่าสระเอียเปียอา่านว่าปอเอียเปียนะค่ะฝึกอ่านคําต่อไปนี้ในคันเะนาะกอเอียเกียจอเอียเจียในคันเะนาะโดอเอียเดียโตอเอียเตีย บอเอียเบียปอเอียเบียอเอียเอีย e นะครับเกียเจียเดียเตียเบียเปียเอีย e นะครับเนาะเอาค่ะนี่ก็เป็นอักษรกลางนะครับเนาะมาทางค่ะ,คะคขอเอียเขียวขอเอียเฉียขอเอเียเถียขอเอเียเผียขอเอียเสีย หอเอียเหียคออ๋สตินเนียคันน้ออันนี้เป็นแอสซัมซงค่ะเขียเฉียเถียเยพียเสียเหียนะคะเนาะคอเอียเคียงอเอียเงียชอเอียเชียซอเอียเสีย ทอเอียเทียนอเอียเนียพอเอียเพียมอเอียเมยียยอเอ,เอียเยียรอเอ,เอียเรียวอเอียเวยียหอเอเยียเฮียในกันเนาะแถวที่เหลือมาอัากษรตามกันเนาะเคียเนียเทียเซียเทียเนีย เพียเมียเยเลียเวียเฮียนะคณเนาะออับอ่าเจ้าในเด็กกอลูกมารีสระเอียนะคเนาะพี่น้องคะ่ะเขาจำตัวเลวยเด็กก็ขวาเอาตัวเมลิเทน,นมาเสยแล้วก็วาจอมวาจามด้วยคาเลน่าอ่ะครับขาทบกันแทงตอนมือค่ามือสุนค่นา